สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์กันอีกครั้ง ที่ล่าสุดนะครับทางโครงการได้เผยภาพการติดตั้งระบบรางของโครงการที่รุดหน้าอย่างน่าแปลกใจ โดยงานก่อสร้างระบบรางของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้ว 64.63% ส่วนความคืบหน้าภาพรวมทั้งโครงการอยู่ที่ 62.42% โดยคาดว่าโครงการจะเปิดบริการได้ในปี 2567 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2563 โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์ได้เผยภาพการวางระบบรางของสัญญาที่ 6 ช่วงศูนย์วัฒนธรรมสุวินทวงศ์ที่ดำเนินการโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน ซึ่งมีความคืบหน้าอย่างมาก พร้อมระบุว่างานก่อสร้างระบบรางของรถไฟฟ้าสายสีส้มมีความคืบหน้าณสิ้นเดือนพฤษภาคม 2563 อยู่ที่ 64.63% ก่อนหน้านี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์ได้เปิดเผยความคืบหน้าทั้งโครงการณสิ้นเดือนพฤษภาคม 2563 อยู่ที่ 62.42% ซึ่งเร็วกว่าแผนงาน 3.07% ส่วนความคืบหน้าอีก 5 สัญญามีรายละเอียดดังนี้ 1. งานก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงศูนย์วัฒนธรรมถึงรามคำแหง 12 อยู่ที่ 73.94% 2. งานก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงรามคำแหง 12 ถึงหัวหมากอยู่ที่ 57.68% 3. งานก่อสร้างทางวิ่งและสถานีใต้ดินช่วงหัวหมากถึงคลองบ้านม้าอยู่ที่ 59.11% 4. งานก่อสร้างโครงสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับช่วงคลองบ้านม้าถึงสุวินทวงศ์อยู่ที่ 53.13% และ 5. งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดรถแล้วจรอยู่ที่ 64.59% โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์เป็นระบบรถไฟฟ้าแบบใต้ดินและแบบยกระดับมีระยะทางประมาณ 22.57 กิโลเมตร โดยแนวเส้นทางโครงการเริ่มต้นเป็นแบบใต้ดินจากสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สายสีน้ำเงินตัดเข้าพื้นที่ของรฟม.
วิ่งใต้แนวถนนพระราม 9 ลอดใต้ทางพิเศษสายฉลองรัฐหรือทางด่วนสายรามอินทราอาจณรงค์ เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกพระราม 9 ไปตามแนวถนนรามคำแหงผ่านสี่แยกลำสาลีแนวเส้นทางเปลี่ยนเป็นแบบยกระดับบริเวณใกล้หมู่บ้านสัมมากร ข้ามแนวถนนกาญจนาภิเษกไปสิ้นสุดบริเวณแยกถนนรามคำแหงตัดกับถนนสุวินทวงศ์ โครงการนี้ประกอบด้วยสถานีใต้ดิน 10 สถานี สถานียกระดับ 7 สถานี ปล่องระบายอากาศระหว่างสถานีและอาคารระบายอากาศรวม 11 แห่ง อาคารศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดรถจอ 1 แห่ง โดยมีวงเงินลงทุนสำหรับการจ้างก่อสร้างงานโยธาทั้ง 6 สัญญาเป็นเงินประมาณ 79,221.24 ล้านบาท โครงการที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าคาดว่างานโยธาจะเสร็จประมาณปี 2565 ส่วนการเปิดบริการเต็มรูปแบบคาดว่าจะมีขึ้นในปี 2567 โดยโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มได้แบ่งการดำเนินงานออกเป็น2ส่วน คือเส้นทางด้านตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสุวินทวงศ์ และเส้นทางด้านตะวันตกช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างเส้นทางตะวันออกก่อน ส่วนช่วงตะวันตกคาดว่าจะเปิดคัดเลือกเอกชนอย่างเป็นทางการภายในเดือนตุลาคม 2563 และจะลงนามในสัญญาร่วมลงทุนโครงการภายในต้นปี 2564 คาดว่าหลังเซ็นสัญญาจะสามารถเปิดให้บริการสายสีส้มส่วนตะวันออกได้ก่อนในพ.ศ. 2567 และจะเปิดให้บริการครบทั้งระบบได้ในปี 2570 ครับ